สวัสดีครับ ปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้อยู่ที่
แต่แม่ค้าก็แซ่บแล้วนะนี่
street food หาดจอมเทียนนะครับ
นมหลุดค่ะ
นี่มาดู
ยังไม่ได้อัพ
นี่มาดูแม่ค้านี่นะ เดี๋ยวให้ดูแม่ค้าก่อน
นี่
สวัสดีค
นะ
เรามาสองช่องเลยนะวันนี้นะ
่ะ
นู่นเอาไม้หนีบไปข้างนึงเอก
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม้หนีบไปข้างนึงหนีบไปข้างนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นะ
โอ
นมหลุด้ค่ะต้องอัพไซส์แล้วค่ะเนี้ย
ย
<laughs>
โอ้ยมี130 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
จะจุกไปไหนเนี่ยน้องโอ
ลดลดล้ดลดลดลด
ย
นี่นะ อันนี้ มียำอะไรบ้างเนี่ยหรือว่ามีครบทุกแบบเลย
มีหลายยำจ้า
หลายยำเลยนะ
ใช่จ้า แต่ตอนนี้ยำไข่ไม่มีนะคะทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
จ้าคนกินตายคนขายรอดนะคะ
<laughs>
เอายำอะไรดีคะยำปู
เอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
เดี๋ยวนะ
ปูม้าจะพอไหมเอ่ย ขายดีจัดเดี๋ยวผมหยิบให้ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา โอ้พอดีเลยนี่
กี่ตัว
โอ้ยนี่จะหมดแล้วจะหมด
อ๋อได้จ้า
หมดแล้วนะชุดสุดท้าย
แล้ว
ชุดสุดท้ายจ้า
ปูม้าขายดีมาก
ใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ โอเค
สั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คิวนี้คิวเดียวครับ ได้ยินไหมแม่ค้าเขาสั่งอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ มีค่ะ ใส่อะไรคะมาม่าเป็นท็อปปิ้งนะคะ15 บาท
คืออะไรมาม่าเป็นท็อปปิ้ง
ค่ะนี่ค่ะ เป็นท็อปปิ้งค่ะเลือกใส่ได้
มาม่า ยำทะเลแล้วมาม่าโปะ
ใช่ใช่
มาม่าลวกโปะเข้าไป
อ๋อ นี่เป็นยำปูม้า
อันนี้สูตรลับค่ะ
สูตรอะไรนะ
จ้ะ
สูตรลับสูตรลับเหรอ ยำยั่วได้ไหมยั่วไงยั่วไง
นี่นี่
นมจะหลุดค่ะนมจะหลุด
<laughs>
ไซส์เล็กค่ะนมไซส์เล็ก
ต้องไป up นะมารอบหน้าต้อง up นะ
up 500ค่ะ
500เลยเหรอ
เปล่า 500 บาท
500 บาท
500 บาท
ยั่วหน่อยยั่วหน่อยเขาขอยั่วหน่อย
นี่ขอยั่วหน่อยขอยั่วหน่อย
ข้าวโพดแล้วก็แน่นๆนะจ๊ะหอมๆหวานๆ
นี่นะ อีกหนึ่งสีสันนะ จอมเทียนพัทยานะครับ นี่นางฟ้าเกิดใหม่นะ นางฟ้ามาเกิดใหม่ น้องเป็นคนพัทยาเลยป่ะครับ
เป็นคนอุดรจ้า
อ๋อ
จ้า ทำงานที่พัทยา
เอาทำงานที่พัทยาอ๋อ
ใช่จ้า
ขายคนเดียวเหรอ
ใช่จ้าทำคนเดียว
ไม่มีสามีช่วยเหรอ
ไม่มีจ้าเพิ่งอกหักมาก
อุ้ยโสดด้วย ฮะ
เพิ่งอกหักมาก
เพิ่งอกหัก
คุณเลน เราคนถ่ายคลิปนี้แล้วมาเป็นแฟนเนี่ย
ใช่ไหม เอาคนนู้นเอาช่องนู้นไปก่อนนะ
ช่องนึง
เอาแม่ค้ายั่วๆหน่อยแม่ค้ายั่วๆหน่อย ซาเล้งโยก
ซาเล้งโยกค่ะ
ซาเล้งโยก
ยกแรงไม่ได้นะจ๊ะนมหลุด เมื่อวานคือเปรี้ยวกว่านี้จ้า
เหรอโอ้
แล้วพรุ่งนี้ยิ่งเปรี้ยวกว่านี้จ้าพรุ่งนี้จ้า
อันนี้เปรี้ยวนี่คืออะไรไม่ได้ซัก
กินตัว
<laughs> ยอกยอก เนี่ยแม่ค้าน่ารักเดี๋ยวแม่ค้าชื่อเลยนะ
ชื่อหมิวจ้า
น้องหมิวน้องหมิวน้อง
น้องหมิวน้องหมิว
น้องหมิวจ้า
หมิว
นะ
เพลงได้ยั่วๆจ้า
<laughs>
อย่าตัดนิ้วตัวเองนะ
เลือดออกเลยจ้า
นี่ปูม้า130โคตรจุกนะ
แน่นๆจ้าแน่นๆ
ปูตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้น้องหมิวมียำยกร้านไหม
มีจ้ายำยกร้าน ผักจอมเทียน
หาดจอมเทียนนะ
ใช่จ้า เรียบร้อยจ้าขอบคุณมากค่ะ ยำมาม่าใส่อะไรบ้าง โอเคค่ะ โอเคค่ะ
มาด้วยกันเปล่าครับน้องแม่ฟัง
ใส่ปลาร้าไหมคะ ไม่ใส่นะคะ
ไม่ปลาร้านะ น้องหมิวดึงกับนมเนาะ
โอ๊ย ใช่ค่ะ
นี่นะใครอยากให้กลับมาถ่ายร้านนี้อีกนะเม้นมานะครับ แล้วพี่หนุ่มเมืองชลนะจะกลับมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาใจ FC เลยนะ เดินมาสะดุดตานะแสงชุดนะมันเข้าตานะก็เลยมา
เป็นอะไรไม่ได้ลืมเมนูลูก ลืม
อันนี้เป็นยำ
ยำหมูยอ
หมูยอนะครับ
ใช่
นี่ใช้มะเขือเทศราชินีอย่างดีด้วยนะครับ
ใช่ คัดสรรอย่างดีค่ะ ทุกยำเราก็จะใส่
ส่วน
ทุกยำเราก็จะใส่อะไรนะข้าวโพด
ใส่อะไรนะครับ
ใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพดให้ทุกยำเลยนะครับ
ใช่ ใช่ หมูยอของเราก็เป็นหมูยออุบลนะคะ
ใช้หมูยออย่างดีนะหมูยออุบลเลยนะครับ
ใช่ เลิศเลิศ
นี่หมูยออุบลใช่ไหมครับแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ หมูยออุบล
อันนี้เป็นยำ
เชื่อน้องหมิวกำเล็กไปมั้ง
อันนี้เป็นยำหมูยอนะ
ฮะ
ฮะ
หมูยอมันดุ้นเล็กยัง
เล็กใช่ไหม
เล็ก ชอบไหมน้องหมิวชอบไหม
ชอบรุ่นใหญ่
แล้วทำไมเอาดุ้นเล็กมา
แต่บางครั้งเล็กก็อร่อย
มันเล็กแต่อร่อยนะ
ใช่
เล็กแต่อร่อย นี่ ขอให้สองดุ้นเลย
สองรุ่นจ้า
หน้าไม้หลังไม้เหมือนกันนะครับ
จุก
หน้าไม้หลังไม้เหมือนกันสองดุ้น
เหมือนกันจ้า
อ๋อ นี่ดูลีลาการซอยก่อนนะ นี่เป็นไง
เดี๋ยวขอลูกมาม่าก่อนนะคะ
จ้านี่จะกินสุกกินดิบสามารถสั่งได้นะน้องหมิวจัดให้นะใช่ไหม
ใช่
แล้วเราไปลวกที่ไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อมีหม้อนะนี่
มีหม้อ
ส่วนวัตถุดิบน้องหมิวนะ
แค่2 เดือนเอง
อ๋อ น้องหมิวทำงานประจำอยู่เนาะ
นี่ อันนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
หม้อลวกนะ
น้องหมิวทำงานอะไรอยู่ครับ
ใช่ อะไรนะคะ
ทำงานอะไรอยู่ตอนนี้
เป็น DA บริษัทแห่งหนึ่ง บริษัท Duty Free
เดี๋ยวมาเอานะครับ
อ๋อ
เท่าไหร่อ่ะพี่ เดี๋ยวมาเอา
อะไรนะคะ มาม่าสองถ้วยเนาะ
ถ้วยเดียว
อ๋อมาม่าถ้วยเดียวหมูยอมาม่า
ใช่หนึ่งแล้วก็ยำกุ้ง
หนึ่ง ยำกุ้ง215 บาทค่ะ โอนได้นะคะ นี่มันลม
นี่มาม่าของเรามาแล้วใช้มาม่าอะไรครับ
มันเป็นใช้ไวๆจ้ะ
มาม่ายี่ห้อไวๆ
ไวๆไวๆนะ
นะครับ
แต่มาม่ายี่ห้อไว ตกลงมาม่าหรือไว
<laughs> ใช้มาม่ายี่ห้อไวๆ
นี่
จ้า
ยั่วๆเลยจ้า
นี่นะครับ
นะจุกๆเลยนะ
นี่นะฮะ
เหลือยำ
เหลือยำกุ้งสดอีกนะ ยำแซ่บๆไหมครับ
กุ้งสดเนาะ
ใช่ใช่ นะใครอยากให้กลับมาถ่ายร้านนี้อีกนะคอมเมนต์มานะคอมเมนต์มา แล้วเราจะกลับมาถ่ายให้ดูนะร้านน้องหมิวนะอันนี้เพิ่งเปิดได้2 เดือนนะใช่ไหม
ใช
เพิ่ง่เปิดได้2 เดือนนะครับ
นี่นะเพิ่งเปิดนะแต่ลูกค้าเพียบเลยนะ
ลูกค้าเพียบเลยนะ
ลูกค้าพี่ จริงๆจะมีลูกค้าเก่ามาจากออนไลน์มากกว่าใช
อ๋อ่ ยำแซ่บๆไหมครับ เดี๋ยวมาดูปิดท้ายที่ยำกุ้งสดนะครับ
จ้า
นี่ใช้น้ำตาลเชื่อมนะ
น้ำตาลเชื่อมสูตรผีบอก
ใช่ไหมครับ น้ำตาลอะไรนะ
สูตรผีบอกน้ำตาลเชื่อมสูตรผีบอก
น้ำตาลเชื่อมสูตรผีบอก
สูตรผีบอก
ใช่
แต่ที่ชลบุรีสูตรผีไม่บอกแต่กระเทยบอกนะ ที่ชลบุรีนะ
อ๋อ
อยู่ที่สูตรผีบอกนะ
สูตรผีบอกจ้า เพราะว่ากระเทยตายแล้ว
ยำแซ่บๆจ้า
เฮ้ยขอโทษ
พี่ว่าต้องต่อรถพ่วงให้ใหญ่หน่อยแล้วมั้ง
อันนี้ก็เพิ่งไปถอยมา
พี่ถอยมานะ
ใช่
นี่ถอยมาเป็นซาเล้งสู้ชีวิตนะครับ
ใช่
ซาเล้งคู่บารมีนะของน้องหมิวนะ ใครชอบร้านนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วคอมเมนต์มาเยอะๆนะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะกลับมาเก็บบรรยากาศให้ดูอีกนะครับ
กำลังเบลอ
นี่อันนี้เป็นยำกุ้งสดนะ ไปไหนอีกน้องหมิว
เอากุ้งจ้า
ออกไปเอากุ้ง
อ๋อนี่มาเอากุ้ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs> อ๋อมันเป็นเหตุต้องวิ่งลงซาเล้งมาใช่ไหม
ยำไม่แซ่บๆไหมจ๊ะ
เดี๋ยวของปิดนะเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย
ปิดเลยครับ
เดี๋ยวน้ำแข็งละลายนะ นี่ เป็นผู้ยาผู้หญิงโดดขึ้นโดดลงนะเรานี่นะ
ชุดเราก็จะเปรี้ยวทุกวันทุกวัน
รอนี่
เลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศนะ นมหลุดอยู่เรื่อยเลยน้องหมิวนี่ ยั่วพี่หนุ่มเหรอ
อยากกินผลจักรแล อย่างนี้ต้องอยู่อย่างนี้นะ
นี่โอ้ยจุกๆเลยนะ
เลิศเลิศไม่ใส่ปลาร้าแต่ว่าถ้าใส่
นี่เลิศ
นี่ครับ
ปลาร้าจะแซ่บมากใช่
หรอ นี่
นัวยิ่งกว่า
อ่า โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ
น้องหมิวฝากร้านหน่อยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะ ฝากร้านและเบอร์โทรนะเดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องหมิวฝากร้านให้หน่อยครับ
ฝากร้านหน่อยนะคะร้านมาดามแซ่บค่ะอยู่หาด